สาวน้อยเฮานี่ล่ะสำบายดีพี่น้อง อีพ่อเจ้าภาพ หรือว่ามันนำเพิ่นบ่
บอกผม
เพิ่นว่าผู้เดียวพาเพิ่นมา
ผู้ใหญ่บ้านนี่ ผม
บ่
อันนั้นผู้ใหญ่บ้าน อันนั้นอันนั้นเป็นงานงานต่อไปครับ
อ๋อ สองมกราอยู่ไสเนาะ
คันหนึ่งจอดอยู่หันคันหนึ่งจอดอยู่นี่ครับที่มาตรฐานคือสองคันเออก้าวจากสองคันนี่เราไปบ่เนี่ยไปฮอดสองคันนั่นคือกันย่างนี่เรียนไปท่านย่างไปก็ได้นี่ย่างเรียนนี่บ่ย่างไปนี่ก็ได้ก็บ่นับสี่สิบย่างไปเบิ้งนี่ก็ได้นี่นี่ทางตรงๆเนี่ยเอา
อาจารย์มาไหน
นี่นับแต่นี่ไปนี่ย่างไปเลยนี่ครับย่างไปฮอดคันขาวนอกก็ได้นั่นเออท่านย่างเรียนไปเลยนับกะ
ขันขาวนอกสุดเลยเนาะ
แมนย่างไปเลย
ย่างเรียนไปเด้อ
ย่างเรียนนับก้าวเจ้าของไปแล้วน่ะ
โอ้ยว่าอยากเขากล่าวเลยเนาะ
บ่บ่ต้องก้าวยิงเออก็ก้าวเขาเนี่ยหนึ่งสองสาม
ไอ้พ่อเดินหลักเก้าเพราะว่า
บ่
นี่ละ
ก็จ้างไว้แต่วันที่สองนี่สองมกราเนาะ
ครับ
จะข้ามปีไปก็เลยมาไกลแล้วก็เลยว่า เออ มาถามเบิ่งว่า
อยู่บ้านหยังก็พ่อ
ย่างไป
บ้านขาม
บ้านขาม
บ้านขามตำบลไปขามตำบลไปขามเนี่ยนี่สองโลไกลๆนี่ย่างก็ฮอด
มันมกสองมกรา
ไปกา
ไกลๆวันที่สอง
สาวน้อยนี่แม่นบ่พ่อ
สาวน้อยนี่แหละครับ
นี่สองกิโลปะนะ
ผมไป สองกิโลนี่ไกลๆเนาะ
ย่างไปเลย ย่างไป
ย่างแต่นี่ย่างเรียนไปย่างเรียนก้าวเจากของบ่มันบ่ต้องก้าวยิง
คันว่า เลยมืออื่นมือก็ใหญ่ได้เลยเนาะไกลๆกันนี่เนาะ
เออย่างไปบัด
ตำบลเดียวกันได้ย่างครับ
เอายางยาง
อย่าอย่าอย่า
อย่าก้าวคักไหล
อย่าก้าวกะเอาก้าว
ก้าวธรรมดา
ก้าวธรรมดา
ธรรมดาเนี่ย
นี่ล่ะพ่อ
ยาวโหดบ่สำเนียงติ
เออบ่ธรรมดาเจากของแม่ธรรมดามันจะบ่เออ
เออ ธรรมดาก้าวเฮานี่แหละ
นั่นแหละธรรมดาเขาน่ะนับไปนับเรียนไปบ่ต้องยิง
เอามายางน้ำเพิ่น
ย่างไปรถอย่าไปรถน่ะนะ
มาห่มมาห่มเจ้าภาพวันที่สองมกราบ้านขามเพิ่นเพิ่นมาถามว่า
จากเส้นแดง
สถานที่
กระดกกระเดีย
เพิ่นเตรียมไว้นั่นมันสิพ่อบ่อันนี้บ่แม่นเจ้าภาพเด้พุ่นเจ้าภาพพี่น้อง
ไปไปแม่ท้ายไป
พอหยุดก็เลยบอกให้เพิ่นย่างเบิ่งว่าให้พ่อเราไปย่างเบิ่งว่ามันสิ เพิ่นเตรียมไว้มันสิพอบ่ว่าให้เพิ่นย่างลองเบิ่ง
เออแล้วย่างเรียนไปพูดย่างแบบเดียว
นี่ตอนตอนนี้ตอนนี้เขาอยู่นี่
เดี๋ยวเจ้าได้เจ้าได้จะเก่าได้จะมานี่
บ้านบ้าน
ไปนับไปสองเมตรสามสิบที่นับมา
ห่างกันสามกิโลแต่ว่าพื้นที่มันมันอันว่าเดี๋ยวในวัดมันแคบๆนะครับ
ยางมาพี่ยางมาพี่นี่ยังว่าที่มันเป็นพอมาที่นี่อะไรเป็นแคทบอกว่าไปอีกว่าที่นี่นับไปนี่สิบสองเมตรไปบ่เอาเอามาตรฐานสมีสะพันว่าเออมันพอไปเบิ่งอยู่หันมันย่นมันล่นได้เนี่ยวะบ่ต้องไปนับรวมมัน นี่พอนับจากนี่เบิ่งยืนเบิ่งนี่บัดที่นี่ยืน มีเจ้าภาพเพิ่นมาเบิ่ง
นี่ว่าแมนพ่อแล้วมาผู้เดียว อันนี้เพิ่นอยู่บ้านนี่เพิ่น
เอ
เออ
ว่าหมู่หมู่เดียวกัน
เออ
เป็นผู้ใหญ่บ้านน้ำกัน
นี่พ่ออันอันนี้ อันนี้คือ
เออครับ
คือเวทีมาตรฐานที่ต้องเฮ็ด
แหมผุนทางหน้าเวทีกับพ่อทางหน้าเวทีพี่น้อง
โอ้แปลว่า ตู้นั้นเต็มเลย
เออ นี่แหละพ่อไปยืนเบิ่งสมมุติว่าผมไปยืนเอ้ยสาวหน่อยเขาสิมาเล่นพ่อไปยืนเบิ่งเลยว่า
เอาไม้กวาดแม่เอ้ยเอาไม้กวาดกวาด อืมทางนี้ก็กวาดน้ำพี่น้องอีแม่
แกหมด
แต่ว่าแต่ว่ากันลากลากลากทั้งที่มันสิกินมาครึ่งหนึงกันลากมาจังซี่กินมาครึ่งหนึง
แต่ว่าก็ต้องบัตรทางนี้คือเก่าอะมันอั่นมันอั่น
แม่นสี่สิบมันกินกินเต็มสนามเลยเพราะมันมันยาวมันกว้างแค่สี่สิบห้า
แม่น ครับ
เจ็ดสิบห้าครับสี่สิบ
อ่าผมว่ามันมาสี่สิบไอ้สี่สิบแล้วมันเต็มสนามพอดีเลย
โอ้ทางใดก็เต็มทั้งคนก็เต็มทั้งพี่ก็เต็ม
แม่น
แต่ว่าคนที่เบิ่งในเขาในป่าเบิ่งเอาก็ได้
มีทางเดียวคือว่าลงทงหน้า
อยู่ในป่านี่แหละ
พอเดือนมกราลงทงนาก็ได้
อ่า
อืม
มกราลงนา
บ่
ปีใหม่ว่าติ
ลงบ่บ่ได้เลยครับทางนา
ลงมาได้ดอกเจ้านั่นเป็นน้ำลึกเด้
โอ้โอ้
น้ำ
เออ
เขาจะเป็นน้ำ
มันฝนดีบ่พ่อ
หน้าลุ่มหน้าหน้าลุ่ม
คนดีครับนี่กับฝนบางเว้นนี่เด้ผมไปทอดกฐินบ้านในมาแล้วจากกฐินนี่ก็เลยมานี่ ไปทอดกฐินมาในบ้านตะเฮอนี่
ยืมก็ได้ ยืมที่นี่ไปก็ได้ ของผมไปก็ได้
เอ้ยยกยกไปตั้งไว้ก่อนไหมพ่อพ่อจะแสดงแล้วก็ยกมา
ว่าสิเลี้ยวหานี่เลี้ยวหาว่าก็
เอาของผมไปก่อนก็ได้
เลี้ยวหาว่าเออประมาณใดนะครับ
ปล่อยปล่อยให้เช่าปล่อยให้เช่าครับ
ยาวจังสี่บ่จากนี้ฮอด จากนี้ฮอดต้องฮอดฮอดประตูโค้งบ่
บอกมันเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผาไหม
แม่นครับบ่สมมุติว่าแหมที่จะพุทธานี่ซ้ำ
ยอดประตูโค้งวะ
ซ้ำนี่ฮอดประตูโค้งบ่
เงาขึ้นอีกอยู่ใหญ่ขึ้นอีกอยู่
ที่อะ ซ้ำผมยืนนี่นี่สิ
ครับใหญ่
คันซ้ำผมยืนนี่นี่ได้
ฮอดฮอดประตูโค้งพุ่นอ่ะ
อันนี้ได้เนี่ย
ครับ
ได้ไล่กวางเด้
แต่มันสิเป็นสิเป็นพื้นผานะมันสิเงา
เอออันนี้อัน
ว่าเสียเสียหันหน้าไปเป็นออกหรือหันหน้ามาทางไปตก
อันนี้ อันนี้ไล่ไล่ยาวคือไล่ขาสั่น
แต่มันก็บ่ถึงว่าต้องหันหน้าไปทางไปตีนนั่นแหละ
ได้เงาเงาเงาสันเลย
ว่าอันนี้ไล่ยาวคือไล่สั่นสมมุติว่าจากเขายืนไปหาประตูโค้ง
ไล่สั่นไล่สั่น
อันไล่สั่นไล่สั่นนี่คือตั้งไว้สิ
ไล่เงาเงาขึ้นอีก
คือตั้งไว้ที่ไปสิเห็นว่าอันนี้ได้ครับคนตั้งไว้ที่ได้เด้นี่
แต่ตั้งตั้งหาวัดอย่างเดียวตั้งมาตั้งไปตกบ่ได้
เออ
แม่น
เพิ่นบ่หันหน้าไม่เป็นตกอยู่แล้ว
บ่เป็นหยังมันจำเป็นผมขอได้
เออ
พอเทวดามนอยู่กับปากเขาดิ
บ่กัน
เนี่ย
กันว่าสิตั้งไปบนโต๊ะเขาก็หันไม่ออกเลยก็ได้
สถานที่มันบังคับมันก็
ตั้งมาเป็นตกก็มีแต่เม่นแหล้ว
หันมันออกเฉียงๆ หันมันออกเนอะ
มันก็นั่งหันเม่นซึ่ง
หันหลังเขาเว้นเลยน่ะ
ผู้ใดที่เขาไปนั่งในเม่น
เนี่ยแล้วมาล่ำเนี่ยไปนอนสบายเนาะ
หมอลำผมก็บ่ได้อยู่
มองมองนอนบืดบ่อยาก
บ่แต่
หาละเทื่อ
มี
ว่ามื้อนี้
หา
มีศาลาอีกต่างหาก
บอกไว้แล้วมื้อนี้เพิ่นนอนแล้วเด้
น่ะ
เมื่อคืนี่มัน
เออย
ใหญ่กว่านี้อีกศาลานั่นน่ะ
ลั่นแล้วเด้
มือมือหนึ่งผมมือหนึ่งผมสิเว้าสู่ฟังไปลำอยู่อุดรวัดเก่าๆเด้บัดนี้เมนก็เป็นเมนนั่นจักชื่อบ่ได้แล้วเมนก็
มีห้องน้ำพร้อม
มันแต่หลายปีแล้วพ่อ
บ่เป็นเมนสั้นจังซี่เด้เป็นเมนพื้นแหมจักตะเหิงบุเขาเจ้าก็มันถมที่ใส่บุเป็นยูยูเหล็กใส่จากพื้นไปเลยเด้บ่มีอันบ่มีกอขึ้นมา
อืม
แบบโบราณแบบนั่งร้าน
นี่
แบบจำ
ลูกน้องเขา
โบราณ
ฟ้อนน่ะ
ก็อยู่ในหันแล้วบัดนี้อยู่ในอันมันบ่มีแนวอ้อมเนาะมันเป็นเมน
นี่ตะกี้ว่ามีทางหนายาวไปพุ่นว่านี่มีทางหนายาวออกไปอีก
นอน เมื่อคืนนอนฝันดีบ่พอ
จักแล้วเขาว่าได้ไปนอนอยู่หั่น
เจ้แต่สมัยผมบวชนั่นเมื่อคืนเลยนี่นี่นี่
ให้
ผมก็เลยอยากมาถามเบิ่งว่าเออเขาสิ
ไอ้หน้าต่างนี่ไหม มันมีระเบียงไหมย่างเคาะสู่ห้องเลย
แต่ว่าหมองจอดรถคันตั้งแล้วหมองจอดรถมันหลายอยู่
ย่างเคาะหน้าต่างไว้ไหม
เราบ่อยู่ดอก
หมองรถ
มีแต่ยุ่งกวนคำมาเตือนนี่
มีแต่ยุ
ก็มีหมองจอดหลายอยู่
ปลานี่อยู่แล้วครับยุงมันหลายนี่หน้าต่าง
ยุ่งไรแห้ง
คันว่าหันหน้าไปเป็นออก
นี่ย่างเคาะเคาะ
ผมนอนนี่แหละเมื่อคืนน่ะ
นอน คันพอว่ามันกว้าง
รถจอดทางหลังนี่ก็หลายหมองจอดหลายอยู่หมองนอน
คัน คัน
จ้า
คัน
มีห้องน้ำมี
คันกว้างคันคันไล่กว้างคันจากคันมาหาซ้ำระยะเฮาอยู่นี่ตั้งได้ครับ
ศาลา ครับได้
บัดนี้คันสมมุติว่ายาวบัดนี้คันยาวจากนี้ ไปหาประตูโค้งนี่อันนี้คือไล่ยาว
เงาเงาก็เงาก็ดีอยู่ครับ
เออคันยาวกว่านี้ก็ได้คันยางจากนี้แต่ลองไปเบิ่งเอาลองตบลองยาวจังนี่ยางจากนี้ไป49พอย่างไป
เมื่อยยางอยู่ไร
เออย่างไปมันจะบอกให้เราย่างเหรอเอาออกกำลังกายเออย่างไปเลย 49
ผมอยู่บ้าน โอ้ดูยาวไปผมอยู่บ้านนี่เนาะ
ออกกำลังกายมัน
ขันแมน ขันแมนคือคือบ้านโนนม่วงไหมจำได้บ่
อีพ่อแล้วสิปวดขาดิ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวามาทางขวาเอามาทางขวาปัดมาทางขวา
จำได้บ่กับบ้านโนนม่วงไหม
จักเก้าแล้วหยุดหยุดจักเก้าจักเก้านั่นสามสิบเอาซ้ำนั่นแหละได้อยู่นั่นน่ะเพราะนาเลียมองอยู่อยู่ที่อันนี้คือความกว้างแมนได้บัดที่นี่ผมผมสิย่างมือเด้อบัดที่
ผมมากระเตะขาเต็งหลบลืมอีกจังนับตัวใด ผมเป็นคนลืมเร็ว เอาให้เก้าเท่านึงเก้ามิก
สะดุดเพิ่นลืมโลดติ
คิดว่าเขาเก้ามิกนะเจ้าคืออยู่พี่ผมน่ะอยู่พุทธผมลืม
ของต่อเพิ่นลืมซั้นติ
ของตัวลง
ใกล้ตัวกำลังนับนับอยู่เนาะมีมีคนเอินเนาะเออว่าซั่นง่วงไปกลับมาเอากูนับเป็นเท่าใดแล้ว
ครับไม่ว่าไรว่าไรเป็นคนลืมเร็วมาเก่าจังสิ
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง